สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนางเอกดังโพสต์ภาพคู่แฟนไฮโซหลังจูงมือฝ่ามรสุมจนมีวันนี้ที่รักมั่นคงหลังจูงมือกันฝ่าฟันอุปสรรคความรักมาได้วันนี้ความรักของคู่นางเอกสาวแมทภีรนีย์กับแฟนหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ก็มาถึงวันที่มั่นคงลงตัวกันแล้วเรียกว่ามีโมเมนต์หวานๆฟินๆออกมาให้ชมกันเรื่อยๆโดยเฉพาะในอินสตาแกรมของทั้งคู่ที่เริ่มมีรูปคู่ให้แฟนๆได้ตามกดไลค์อย่างล่าสุดแมทก็โพสต์รูปลงอินสตาแกรมที่มาพร้อมกับแคปชั่นว่ามุมถ่ายรูปเยอะมากวิวดีมากค่ะมีคนถ่ายรูปจนเหนื่อยหลับไปอาหารสนุกน่ารักขนมในรูปอร่อยค่ะท่ามกลางชาวโซเชียลที่แห่กดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของคู่นี้กันเป็นจำนวนมาก
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee ดอท คอม
ขอบคุณครับ